ฮัลโหลพี่ไปไหมไปขึ้นมา
อย่าชนอย่าชนดิอย่าชน
ไหนล่ะแล้วเอ็งอยู่ไหนอะ
โอ้มึงอย่าชนดิ
ไม่กูไม่เห็นมึงเนี่ยตัวมึงบั๊กเนี่ยตัวมึงล่องหนไปไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลยไหนอะมึงอะ
โอ้มึงก็ถ่ายชนพี่นี่เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นพี่จะชนพี่จะชนพี่
มาดิ ยิงทำไมวะ
โง่ไงเหี้ย
มึงเจอกูอัลบั้มหน้าไอ้สัส
กราบสวัสดีน้องๆหนูๆนะครับวันนี้มาอยู่กับไอ้โม่งคนดีคนเดิมวันนี้โม่งจะมาทำความดี1วันนะครับไปดูกันเลย
ลงมาคุยดิลงมา
เรามาคุยดิ
กูลงมาแล้ว ลงมาคุยดิ
มึงก็ลงมามึงก็ลงมา
กูลงมาแล้วเนี่ย
เรื่องของมึงไอ้ควาย คุยหลายๆสัตว์จริงโดนไม่ได้ไอ้เหี้ย สวยสวยพี่สวยสวยสวย
เอาตายตายแล้วเหรอ
โง่ไอ้เหี้ย ตัดปากดีนะมึงไง
โอ้กระจอก
พีจีกูก็ไม่ตายครับไปเหี้ยมึงกันทำอะไรกูได้ฮะ
ว่าเปรี้ยว23ทำเป็นปากดี
เวล72ทำเหี้ยอะไรกูได้ล่ะฮะเวลไม่เกี่ยวแต่กูใส่เดี่ยวได้หมดอะ
ส้นกูฮับ ส้นกูที่เชียร์ยังวะ
อะไรพี่
กูตายเนี่ยมึงส้นกูเฮ็ดหยังบักหมา
ไม่ผมขอโทษผมไม่เห็น
ขอโทษขอโทษขอโทษผม
อย่ายิงอย่ายิงพี่พี่ชายอย่ายิงดิพี่
กูสิตายเออ
ไหนอะพี่อยู่ไหนอะผมไม่เห็นพี่เนี่ย
ตีกูบ่
ไหนอะพี่อยู่ไหนผมไม่เห็นพี่อะ
ไอ้เหี้ยส้นกูเบิดแม่งเลย เฮ้ย คนมีคนตาย อากูอัพกวางบ่ลูกอีดอกมะลิท้องเนี่ยกูขึ้นได้ไหมพี่
ได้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 
มาดิควายโง่ไอ้หีหมากูให้ได้ ตายซ้ำแม่งเลย
กูตายมึงเห็นบ่
มาตายมาควายหรือมาถือไว้แล้วซอยกูนะสูงมาซอยกูนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูช่วยดัน
สูงซอยกูมันซอยกู
ดัน
มาตามมาควายตามมาตามมานี่ใส่เค เคมึงใส่นี่เคมึงใส่นี่เคแล้วกูดำไปได้เค
บักเครีบมาบักเคเพื่อนจะตายแล้วบักเคมาดิ
เค
โหลพี่ไปไหมพี่โหลพี่ใจเย็นดิพี่อย่ายิงพี่พี่อย่ายิงพี่
แม่มึงไอ้อีเหี้ยลูกอีเหี้ย
พี่มาด่ากันทำไมเรายิงพี่ใจเย็นพี่อย่ายิง
ไอ้สัตว์
พี่อย่ายิงพี่เหี้ย
แม่มึงไงลูก
ขึ้นมาพี่ ไอ้เหี้ยออกเลยสัตว์สวัสดีครับผมไม้แมกเนตไปไหมครับไม้แมกเนตไปไหมครับ ทีชูวันมาเตอร์ฟักเกอร์ ยิงทำไมล่ะพี่
เว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ็นแม่ง
ก็กูไม่เห็นเมื่อกี้เป็นไรอ่ะ
โอ้ยยิงดิ ควายชนหมาแม่งหมอไม่มีไอ้ควายเลย ยิงดิ
ไม่มีครับพี่ผม
ชนแม่งเหรอ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ชาย
มีสองคันว่ะ มึงตายอ่ะ
เป็นไรมึงเป็นไรมึง
เอาปืนใหม่ปืน
มึงตายได้ไงอ่ะ ฮัลโหลพี่ไปไหมพี่
ไปครับ
ไปไหนดีครับจะไปไหนครับ
ไปที่
ได้เลยครับพี่
ไปยิงปืน
ได้เลยครับได้เลยครับพี่มีปืนใช่ไหม
มีครับ
โอ้โหได้เลยอย่างเงี้ย โว้ยสัตว์หนึ่งหนึ่งกับพี่กูไหมไอ้เหี้ย ไปเจอกันเด้อพี่ฮัลโหลพี่ไปไหมพี่
อะไรนะ
ไปไหมครับ
ไปครับเอาแล้วมึงชนขาพ่อมึงไงแม่เดี๋ยวกูดี
มาแล้วครับพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตายไปตายควายควายเออ
เจ๋งๆเอามันเอามัน ปังปงเปงปัง เปิง โทษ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 พี่ไม่เห็นโทษโทษโทษ ขึ้นมาขึ้นมา มึงจะชนหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์
มึงชนกูหาพ่อเหรอไอ้เวรตั้งแต่ตาเลยยี่ผาย
เว้ยมึงไม่จบเองไอ้สัตว์กูขอโทษมึงไปแล้ว
กูไอ้เวร
เรามาคุยกันดิไอ้หนู ไอ้หนู
หนูพ่อ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
คนที่แบบ
พี่พูดตรง
ดำเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันเนี่ย เอ้าเขาเป็นไร
ไม่รู้เหมือนกัน
แค่สองก็บอกอย่างเงี้ย
ครับพี่ขับพี่ขับพี่ขับขับพี่ขับเลยโอ้ยชนกู
เดี๋ยวพี่ขับเองก็ได้
โอ้ ชนกูอยู่นั่นเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
ขึ้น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 เลย โอ้ยเขาเป็นไรกันอะ
โหลพี่ทำงานตรงไหนอะพี่ ฮัลโหลพี่ทำงานตรงไหนเนี่ย
หรอทำไมน้องเขาอะ
พี่สวัสดีครับพี่จำผมได้ไหม
ผมอยากไปทำงานเนี่ยพี่ โทษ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 อ๋อจะชนกันทำไมล่ะฮัลโหลพี่ไปไหม ไปขึ้นมา
อย่าชนอย่าชนดิอย่าชน
ไหนล่ะแล้วเอ็งอยู่ไหนอะ
โอ้มึงอย่าชนดิ
ไม่กูไม่เห็นมึงเนี่ยตัวมึงบั๊กเนี่ยตัวมึงล่องหนไปไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลย
กูวะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงชนกู
ไหนอะมึงอะมองไม่เห็นน่ะไหนมึงอยู่ไหนอะ
โอ้มึงก็ถ่ายชนกูอยู่นี่เนี่ยไอ้สัตว์เลย
ไม่ก็กูไม่เห็นมึงไม่มึงอะอยู่ไหน
กูก็อยู่นี่เนี่ยแต่ก็มึงก็ชนกู
ไม่กูอะไม่เห็นตัวมึงไหนอะมึงอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่บนรถมึงนะ
กูก็ว่าเสียงมาจากไหนเฮียมึงอยู่นี่นี่เองขึ้นมาขึ้นมา
อย่าชนกูนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อย่าชนขึ้นไม่ได้เนี่ยมึงดูมึงถอยเหยียบกูอะ
ไหนเอ้าตัวมึงบั๊กล่องหนอีกละขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปส่งจะไปไหน
ตรงไหนล่ะ
แล้วมึงอยากไปไหนล่ะก็ขึ้นมา
อยากไปทะเลทรายอะ
มาขึ้นมาขึ้นมาบริการรับส่งมาขึ้นมาฮัลโหลครับพี่ชายไปไหมครับพี่เนี่ยผมพาน้องรักพี่มาเนี่ย
ผมหาเพื่อนแบบ
ก็ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาบริการรับส่งฟรีมาขึ้นมาขึ้นมาน้องเอาแล้วมันหายไปอีกเนี่ยฮัลโหลครับจะไปไหนกันครับเดี๋ยวไปส่ง
พี่ผม
เว้ยสัตว์หนึ่งหนึ่งกับพี่กูไหมไอ้เหี้ย
ใครวะน่ะ
ไปเหี้ยอยู่นั่นเลยเด้อ
ชนกูยิงกูพังเลยเหี้ย
พี่เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเย็น
ปัง
มาดีซ่า
ใจเย็นพี่อย่าชนพี่พี่อย่าชนพี่
มาดี ยิงทำไมวะ
โง่ไงเหี้ย
มึงเจอกูอัลบั้มหน้าไอ้สัส
เออมาใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
มาดิ
เจอกันอัลบั้มหน้าไม่ได้สัตว์
มาดิมาดิซ่า
เจอกันอัลบั้มหน้าไหมล่ะพี่ชาย
มาดิ
เจอกันอัลบั้มหน้าไอ้สัส
ไปด้วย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 
เอาไอ้เหี้ย
ไปด้วยพี่
เจอกันอัลบั้มหน้า
รักนะรักนะรักครับอยากจะเข้าไปพูดคำนั้นให้ชัดๆ